ตำนานยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพ และที่มาของท่าเตียน ตำนานรูปปั้นพญายักษ์ ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือที่เรียกว่าวัดอรุณหรือวัดแจ้ง มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม ยักษ์วัดแจ้งเป็นรูปปั้นยักษ์สองตน ที่เฝ้าหน้าซุ้มประตูพระมงกุฎ หน้าพระอุโบสถด้านซ้ายขวาอย่างละตน ตนทางซ้ายมีผิวกายเขียวชื่อทศกัณฐ์ และตนทางขวามีผิวกายสีขาว ชื่อสหัสเดชะ ทั้งสองถือเป็นยักษ์ชั้นสูง ที่มีอิทธิฤทธิ์สูงสุดเป็นที่เคารพนับถือ และเป็นที่หวาดกลัวของเหล่ายักษ์ชั้นต่ำ จึงเชื่อว่าสามารถปกป้องไม่ให้วิญญาณเร่ร่อนเข้ามาภายในวัดได้ ตำนานเล่าลือว่ายักษ์วัดแจ้งทั้งสองตนนี้ มีหน้าที่เฝ้าสิ่งมีค่าต่างๆ ผู้คนจึงมักจะกราบไหว้ขอพรในเรื่องที่เกี่ยวกับความร่ำรวย การค้าขาย หรือการรักษาเงินทองของมีค่า ให้อยู่กับตนไปนานๆ สำหรับยักษ์วัดโพ ซึ่งมักจะถูกพูดถึงคู่กันนั้น ตั้งอยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า วัดโพ เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง และยังเป็นเหมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยด้วย ในสมัยก่อน ยักษ์วัดโพมีแปดตน แต่ในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้มีการเปลี่ยนแปลงวัด และนำเอายักษ์เฝ้าประตูออกไป จึงเหลือยักษ์เพียงสี่ตน คือพญาขอนที่มีผิวกายสีเขียว เป็นน้องชายของทศกัณฐ์ พญาแสงอาทิตย์ที่มีผิวกายสีแดงชาติ เป็นลูกของพญาขอน และเป็นหลานของทศกัณฐ์ มยราบ ที่มีผิวกายสีม่วงอ่อน เป็นหลานของทศกัณฐ์ และสัทธาสูร ที่มีผิวกายสีแดงเสนผสมสีขาว เป็นเพื่อนของทศกัณฐ์ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในวรรณคดี คงคุ้นเคยกับชื่อเหล่านี้ไม่น้อย เพราะยักษ์เหล่านี้มีบทบาทอยู่ในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์นั่นเอง ซึ่งยักษ์วัดโพทั้งสี่ตน มีขนาดเล็กกว่ายักษ์วัดแจ้งมาก ขนาดความสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้น ทั้งยังถูกตั้งไว้ในตู้กระจก ผู้คนมักจะมากราบไหว้ขอพร เรื่องหน้าที่การงาน หรือการสร้างชื่อเสียง สำหรับที่มาของท่าเตียนนั้น ว่ากันว่า ยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพ ที่อยู่วัดตรงข้ามกันนั้นเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองมักข้ามแม่น้ำไปมาหาสู่กันเป็นประจำ ทว่าวันหนึ่ง ยักษ์วัดโพและยักษ์วัดแจ้งทะเลาะกันยกใหญ่ จนถึงขั้นต่อสู้กัน ทำให้พื้นที่และต้นไม้บริเวณนั้น ถูกเหยียบย่ำจนกลายเป็นที่ราบโล่งเตียน ไม่มีอะไรเหลือ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าฝ่ายใดเป็นผู้ชนะ เพราะพระอิศวรทราบเรื่องเสียก่อน เนื่องจากการต่อสู้ของยักษ์ทั้งสอง ทำให้ผู้คนและสัตว์ทั้งหลายเดือดร้อน พระอิศวรจึงได้ลงมายุติการต่อสู้ และลงโทษทั้งสองด้วยการสาปให้กลายเป็นหิน จากนั้นก็สั่งให้ยักษ์วัดโพไปเฝ้าพระอุโบสถของวัดโพ และยักษ์วัดแจ้ง ไปยืนเฝ้าประตูวัดแจ้ง ทั้งสองจึงกลายเป็นยักษ์ประจำวัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และที่ราบซึ่งเกิดจากการต่อสู้ก็ถูกชาวบ้านเรียกว่า ท่าเตียน เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ ตำนานแร้งวัดสระเกศ เปรตวัดสุทัศน์ ตำนานแร้งวัดสระเกศ เปรตวัดสุทัศน์ เป็นคำพูดคล้องจองที่ได้ยินคู่กันมานาน และมีที่มาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ โดยตำนานแร้งวัดสระเกศ เกิดขึ้นจริงในวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือที่เรียกกันว่า วัดภูเขาทอง ช่วงสมัยรัชกาลที่สอง เกิดการระบาดของอหิวาตกโรค หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า โรคห่า ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากหลายหมื่นคนภายในเวลาไม่กี่วัน ผู้คนในสมัยนั้นบอกว่า เป็นเหมือนภาพจำลองของนรกบนโลกมนุษย์ ในสมัยก่อนมีกฎห้ามเผาศพในเมือง และวัดในเมืองก็ไม่มีเมรุสำหรับเผา เวลามีคนเสียชีวิต จึงต้องขนออกไปเผานอกเมือง โดยผ่านประตูซึ่งเป็นประตูเมืองเพียงประตูเดียว ที่สามารถนำศพออกไปได้ เรียกว่าประตูผี และวัดสระเกศก็อยู่ใกล้กับประตูผีมาก ศพชาวบ้านจึงถูกนำไปกองรวมกันที่นั่น เพื่อรอการเผา แต่เผาอย่างไรก็เผาไม่ทัน ดังนั้นจึงต้องใช้วิธีขุดหลุมฝังด้วย ซึ่งในระหว่างนั้น พวกแร้งก็แห่กันมารอกินศพ และอาศัยอยู่ในบริเวณนั้น เป็นเวลายาวนานกว่า หกสิบ ปี จนกระทั่งโรคระบาด ค่อยๆลดความรุนแรงลง ด้วยความรู้ทางด้านการแพทย์ในสมัยรัชกาลที่ห้า แต่ชาวบ้านก็ได้เรียกกันว่า แร้งวัดสระเกศจนติดปากไปแล้ว และปัจจุบันที่วัดสระเกศก็มีรูปปั้นแร้งตั้งอยู่เป็นจำนวนมากในอริยบทต่างๆ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต และเมื่อพูดถึงแร้งวัดสระเกศแล้ว ผู้คนก็จะต้องต่อด้วยเปรตวัดสุทัศน์อย่างติดปาก เปรตวัดสุทัศน์เป็นเรื่องราวที่เล่ากันว่า มีคนพบเห็นเปรตที่วัดนี้บ่อยๆ โดยจะเห็นเป็นเงาของสิ่งมีชีวิตที่ตัวสูงมาก มีปากเท่ารูเข็ม และมีมือเท่าใบลาน ปรากฏตัวในยามค่ำคืน ทำให้ผู้พบเห็นหวาดกลัวจนตัวสั่น บางคนก็เห็นเป็นรูปร่าง บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงเปรตร้องขอส่วนบุญ แต่ตำนานที่โด่งดังที่สุดของเปรตวัดสุทัศน์นั้น เห็นจะมาจากเรื่องเล่า ที่พระสงฆ์ยืนคุยอยู่กับเปรตตัวหนึ่ง มีบางคนบอกว่า เปรตนั้นเป็นเพียงเงาของเสาชิงช้าที่ปรากฏบนกำแพงในสายหมอกยามเช้าเท่านั้น จริงๆแล้ว เรื่องพระสงฆ์คุยกับเปรตนี้ เป็นเพียงภาพวาดบนฝาผนังในอุโบสถของวัด ที่มีไว้สำหรับสอนให้ผู้คนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ หากทำตัวไม่ดี เมื่อตายไปจะกลายเป็นเปรต เรื่องราวของเปรตวัดสุทัศน์นี้ ต่างจากแร้งวัดสระเกศ ตรงที่ไม่มีหลักฐานยืนยันเรื่องเปรตจริงๆ แต่ผู้คนมากมายก็เล่าลือกันปากต่อปาก จนบางคนก็เชื่อว่าหากอยากเห็นเปรต ให้ไปดูได้ที่วัดสุทัศน์ ตำนานผีทหารญี่ปุ่นเฝ้าสมบัติ วัดภูเขาทองจังหวัดพัทลุง มีตำนานที่เล่าขานกันมารุ่นต่อรุ่นที่วัดภูเขาทองจังหวัดพัทลุง เกี่ยวกับผีเฝ้าสมบัติที่เป็นทหารญี่ปุ่น และทรัพย์สมบัติมหาศาลที่ยังไม่มีใครเคยพบเจอ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า ในปี สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสี่ จังหวัดพัทลุง คือหนึ่งในจังหวัดที่ถูกใช้ทางรถไฟเป็นเส้นทางลำเลียงขนส่งข้าวของ อาวุธและของมีค่าต่างๆ ที่ทหารญี่ปุ่นยึดมาได้จากประเทศอื่นๆ และจะส่งขึ้นไปสมทบกับกองกำลังที่ประเทศพม่า ว่ากันว่าในรถไฟหลายโบกี้นั้นเต็มไปด้วยเงินและทองจำนวนมาก แต่ทว่าในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รัฐบาลญี่ปุ่นได้ถือว่าเป็นประเทศที่ยอมแพ้สงคราม ทหารญี่ปุ่นที่อยู่นอกดินแดน เมื่อได้ฟังก็ได้ไปเป็นจำนวนมาก เมื่อทหารญี่ปุ่นที่ลำเลียงเงินทองอยู่ที่จังหวัดพัทลุง ได้ยินดังนั้น ก็รีบหาสถานที่สำหรับเก็บฝังเงินทองที่พวกเขายึดมาได้ และที่ที่พวกเขาเลือกก็คือถ้ำแห่งหนึ่งในบริเวณนั้นที่คิดว่าเหมาะสมที่สุด หลังจากที่ซ่อนสมบัติทั้งหมดไว้ในถ้ำแล้ว ทหารญี่ปุ่นตายด้วยการระเบิดปิดถ้ำ ขังสมบัติและตัวเองไว้ให้กลายเป็นผีเฝ้าสมบัติไปตลอดกาล ทำให้ภูเขาลูกนั้นได้รับชื่อว่า เขาทอง ชาวบ้านที่รู้ข่าว ต่างก็รวมตัวกันหาทางเข้าถ้ำเพื่อแสวงหาสมบัติ แต่หินที่ปิดถ้ำนั้นใหญ่จนเกินไป และชาวบ้านก็ไม่มีเครื่องมือที่จะทำลายมันได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคนทรงเคยกล่าวว่า ไม่ควรที่จะเข้าไปในถ้ำนั้น เพราะเหล่าทหารญี่ปุ่นที่เฝ้าสมบัติอยู่หวงของมาก หากเข้าไปทำให้พวกมันโกรธอาจไม่ได้ตายดี แต่ถึงอย่างนั้น ผู้ที่มีความโลภบังตาและไม่กลัวตายหลายคน ก็พยายามหาทางเข้าถ้ำทางอื่น จนเจอว่า บนยอดเขามีปล่องเล็กๆที่พาเข้าสู่ตัวถ้ำได้ พวกเขาก็ไม่รอช้า รีบปีนขึ้นยอดเขา และได้เจอปล่องนั้นจริงๆ เมื่อเจอปล่องแล้ว คนกลุ่มนี้ก็รีบเข้าไปในปล่อง แต่แทนที่จะได้สมบัติ พวกเขากลับหายตัวไปอย่างลึกลับ และไม่เคยกลับออกมาจากถ้ำอีกเลย นอกจากนี้ชาวบ้านในละแวกนั้น ก็ยังเล่าลือกันว่า ตอนกลางคืนหากมองไปที่ถ้ำก็อาจจะได้เห็นวิญญาณของทหารญี่ปุ่น ยืนทำหน้าดุร้าย เฝ้าถ้ำอยู่ตลอดเวลา เพราะพวกมันหวงสมบัติมาก ขนาดที่ต่อให้ตัวตาย ก็ไม่ยอมให้ใครได้ไป สมบัติในถ้ำภูเขาทอง ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ ว่ามีจริงหรือไม่ เพราะไม่มีใครเคยเห็น และมันคงจะเป็นปริศนาต่อไปอีกนานเท่านาน เพราะพื้นที่บริเวณถ้ำนั้น ได้กลายเป็นพื้นที่ของเขตวัดและโรงเรียน ยากที่จะเข้าไปขุดหาสมบัติได้ง่ายๆอีก หลงเหลือไว้เพียงตำนานความน่ากลัว ของผีเฝ้าสมบัติเหล่านี้ ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาเรื่อยๆ ตำนานป่าช้าวัดดอน สุสานแสนศพ ป่าช้าวัดดอน หรือสุสานวัดดอน หรือสุสานแต้จิ๋ว เป็นสุสานที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุง มีขนาดพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ตั้งอยู่กลางเมืองในซอยเจริญกรุง ห้าสิบเจ็ด ในช่วงแรกเริ่มเป็นวัดดอน หรือวัดบรมสถน สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่เมื่อถึงสมัยรัชกาลที่ห้า หรือราวปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ชาวจีนแต้จิ๋วจำนวนมาก ที่ได้ย้ายเข้ามาในประเทศไทย ก็ได้บริจาคเงินช่วยกันสร้างสุสาน เพื่อฝังศพบรรดาชาวจีนเชื้อสายแต้จิ๋ว ที่เสียชีวิตในแผ่นดินไทย ผู้คนเชื่อว่าศพที่ถูกฝังที่นี่มีราวๆแสนศพเลยทีเดียว มีทั้งศพไร้ญาติ ศพผู้ป่วย ศพผู้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เรียกได้ว่ามีทุกเหตุแห่งการเสียชีวิต ที่สำคัญส่วนใหญ่ ตายด้วยอุบัติเหตุ หรือที่เรียกว่าตายโหง ทำให้วิญญาณที่นี่ค่อนข้างจะเฮี้ยน ดังนั้นในอดีต หากเรียกให้คนขับแท็กซี่ รถเมล์ หรือสามล้อมาส่งบริเวณป่าช้าวัดดอน จะไม่มีใครยอมมาส่ง เพราะหลายรายที่เข้ามาส่ง ได้เจอกับเรื่องหลอน เช่น ขาเข้ามากับลูกค้า แต่ขากลับได้วิญญาณติดรถไปด้วย หรือบางครั้ง มีคนเรียกให้ไปส่งที่ป่าช้า พอถึงที่หมาย หันไปเรียกลูกค้า ก็พบว่าเหลือแต่เบาะหลังอันว่างเปล่า จึงได้รู้ว่า ลูกค้าก็คือวิญญาณ นอกจากเรื่องหลอนๆ ของบรรดาคนขับรถแล้ว ที่นี่ยังมีตำนานอันโด่งดัง ของผีสาวแม่ลูกอ่อนอยู่ด้วย เรื่องมีอยู่ว่า เมียหลวงจับได้ว่าสามีมีเมียน้อย และทำให้เมียน้อยท้อง เมียหลวงโกรธมากจึงไปเล่นงานเมียน้อยจนตายทั้งกลม หลังจากนั้น วิญญาณของเมียน้อย ก็ไปเข้าฝันพระที่อยู่ในวัดดอน บอกว่าร่างของเธออยู่ในโรงพยาบาล ช่วยเอาไปทำพิธีฝังที่ป่าช้าให้ที พระวัดดอนไปที่โรงพยาบาล และได้พบศพสองแม่ลูกจริงๆ แต่ว่าหลังจากที่ทำการฝังแล้ว ผู้คนที่ผ่านไปมา กลับได้พบผู้หญิงตาแดงๆ ยืนอุ้มลูกอยู่ข้างทางเป็นประจำ ป่าช้าวัดดอน เป็นตำนานหลอนมาเช่นนี้ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีโครงการสวนสวยในป่าช้า สวนสวยสมาคมแต้จิ๋ว โดยได้มีการปรับปรุงป่าช้าวัดดอนบางส่วน เพื่อใช้เป็นสวนสาธารณะ และเป็นพื้นที่ออกกำลังกาย แม้จะยังหลงเหลือฮวงซุยอยู่ แต่เมื่อมีผู้คนเข้ามาใช้บริการทุกเพศทุกวัย มีการทำกิจกรรมของชมรมต่างๆ ปรับปรุงการตกแต่งให้ร่มรื่น เหมาะแก่การออกกำลังกาย หรือมีแม้กระทั่งร้านกาแฟ ป่าช้าวัดดอน ก็ไม่ได้มีความน่ากลัวแบบเดิมๆอีกต่อไป ตำนานวัดกระซ้าย อาถรรพ์สมบัติโบราณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดกระซ้าย เดิมถูกเรียกว่าวัดเจ้าชาย ภายหลังถูกเรียกว่า วัดกระซ้าย และค่อยๆเปลี่ยนมาเป็น วัดกระซ้ายในปัจจุบัน ตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น เนื่องจากวัดนี้มีสมบัติเก่าแก่ และของมีค่าตั้งแต่ยุคโบราณมากมาย จึงเป็นที่หมายตาของเหล่าโจรขโมย ทว่าผู้ใดที่กล้าเข้ามาลักขโมย หรือลองดี ก็มีอันต้องเป็นไปเกือบทุกราย ทำให้วัดกระซ้าย ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนสุดๆ จนเป็นที่กล่าวขานของทั้งสำหรับชาวไทยและต่างชาติ มีเรื่องเล่าว่า มีขโมยกลุ่มหนึ่ง ลักลอบเข้ามาขุดในกลุ เพื่อหาสมบัติในยามกลางคืน ทว่าระหว่างการขุดมีน้ำไหลทะลักเข้าท่วมกลุ ทำให้พวกขโมยต้องรีบว่ายน้ำหนีตาย ทว่าเมื่อชาวบ้านมาพบเข้า ก็ได้เห็นว่าโจรขโมยกลุ่มนั้นทำท่าแหวกว่ายน้ำเอาเป็นเอาตายอยู่บนพื้นดิน ราวกับเห็นภาพหลอน เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลและโคลน จริงๆแล้วตอนนั้นไม่มีน้ำไหลหรือน้ำท่วมเลย มีบางรายที่ลักลอบเข้ามาขโมยของไปได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้นก็จะเสียสติหรือเป็นบ้า พูดจาไม่รู้เรื่อง จนต้องนำของมาคืน หรือบวชเป็นพระเพื่อขอขมา ผู้มีจิตคิดร้าย หรือพวกชอบความท้าทาย กล่าววาจาดูถูก มักจะลงเอยด้วยการเสียชีวิตใต้ต้นไม้ในวัดเสมอ ชาวบ้านบอกว่า มีคนเสียชีวิตใต้ต้นไม้กว่าสิบรายแล้ว พวกเขาเชื่อกันว่า สาเหตุมาจากการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด แต่บางคนก็เชื่อว่าสิ่งลี้ลับหรือวิญญาณร้ายในวัด ต้องการตัวตายตัวแทน พวกมันจะได้ไปเกิดใหม่ได้ แม้กระทั่งพระในวัด หรือชาวบ้านเองก็เจอกับความเฮี้ยนได้เช่นกัน ว่ากันว่า พระที่มาปักกลดอยู่ภายในวัดแห่งนี้ ส่วนใหญ่ไม่มีใครสามารถปฏิบัติธรรม หรืออยู่จนถึงตอนเช้า มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระที่ปฏิบัติธรรมตอนกลางคืน พบเห็นงูใหญ่เลื้อยเข้ามาหา ก็ต้องรีบหนีทันที เชื่อว่านั่นคืองูเจ้าที่ ชาวบ้านรายหนึ่ง เห็นคนแก่สวมชุดขาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ด้วยสีหน้าไม่พอใจ บางคนก็เห็นนางรำ ผีพระ หรือคนที่เคยอยู่ในวัด ซึ่งเสียชีวิตแล้ว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้เป็นประจำ แต่สำหรับผู้ที่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวสิ่งลี้ลับเหล่านี้ เพราะในวัดกระซ้ายยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองวัดมาช้านาน เช่น ผีปู่ย่า ผีคนเผากลุ ต้นตะเคียนที่เชื่อว่ามีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่ และต้นคางที่มีนางสบายทองคอยปกปักรักษา ตำนานหงส์ทองยักษ์กินคน วัดห้วยลึก ผู้ที่เคยขับรถไปยังเส้นทางถนนเพชรเกษม คงจะเคยได้เห็นหงส์ยักษ์สีทองตัวใหญ่ ที่ตั้งยืนเด่นเป็นสง่า ฝั่งถนนขาเข้าจังหวัด อยู่ริมทางหลวง รูปปั้นหงส์ยักษ์นี้ ตั้งอยู่ทางเข้าวัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ด้านนอกเคลือบสีทองสวยเด่นเป็นสง่า เหมือนเป็นแลนด์มาร์คของวัดห้วยลึก ที่ใครๆมาก็ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ตอนแรกรูปปั้นอยู่ลึกเข้าไป แต่ภายหลังเนื่องจากการปรับปรุงขยายถนนทำให้กินพื้นที่ และส่งผลให้บริเวณจะงอยปากของหงส์ยักษ์นี้ ยื่นออกมาอยู่บริเวณกลางถนนเลยทีเดียว ช่วงราวปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เจ้าอาวาสวัดห้วยลึก สั่งให้สร้างหงส์ยักษ์ตัวนี้ โดยใช้เหล็กซึ่งเป็นวัสดุที่เคยสร้างทางรถไฟเก่า มาเชื่อมต่อเป็นโครงเหล็กด้านใน แล้วจึงโบกปูนปั้นเป็นรูปหงส์ และให้หันหน้าออกไปทางถนนเพชรเกษม มีจุดประสงค์เพื่อให้เป็นที่รองรับเหล่าเทพเทวดา เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของวัด และผู้มีศรัทธา และรูปปั้นหงส์ก็สร้างเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากที่สร้างรูปปั้นหงส์เสร็จ ชาวบ้านก็เริ่มพบเห็นเหตุการณ์ประหลาดที่อธิบายไม่ได้ เช่น ช่วงที่มีการขยายถนน มีช่างก่อสร้าง ฝันเห็นหงส์ยักษ์วิ่งเข้ามาโจมตีด้วยท่าทางดุร้าย ระฆังที่เคยอยู่บริเวณจะงอยปากของหงส์ยักษ์ อยู่ดีๆก็หายไป มีข่าวลือว่ามันตกลงมาทำให้คนที่อยู่ด้านล่างนั้นเสียชีวิต ในยามเช้าจะเห็นจะงอยปากของหงส์ยักษ์ มีคราบสีแดงๆเหมือนเลือด และบางคนที่ขับรถผ่านวัดห้วยลึกในยามค่ำคืน ก็บอกว่าเห็นหงส์วิ่งหรือบินข้ามไปข้ามมาสองฝั่งถนน ผู้คนเชื่อว่าหงส์ยักษ์อาละวาด เพราะมันไม่ได้รับการเซ่นไหว้ ไม่มีอาหารกิน จึงออกไปจากวัดตอนกลางคืน เพื่อจับมนุษย์กินด้วยตัวเอง บางคนก็บอกว่าเพราะมันเหงา ไม่มีเพื่อนหรือคู่คิด ทางวัดห้วยลึกที่ทราบเรื่องข่าวลือเหล่านี้ จึงได้ปรึกษากัน และแก้ปัญหาด้วยการนำของไปเซ่นไหว้ ทาสีรูปปั้นของหงส์ที่แต่เดิมเป็นสีขาว ให้เป็นสีทองน่ามอง นำโซ่ไปล่ามที่ขาของหงส์ยักษ์ เพื่อไม่ให้มันออกไปจากวัดได้อีก และสร้างรูปปั้นหงส์ตัวเมียสีเขียวอีกตัวไว้ข้างๆกัน ไม่ให้ออกไปสร้างอันตรายแก่ผู้คน อันที่จริงแล้วเจ้าอาวาสอธิบายว่า ระฆังบนจะงอยปากนั้น ทางวัดสั่งให้นำออกไป เพราะเกรงจะหล่นลงมาเป็นอันตรายกับรถหรือคนข้างล่าง ส่วนหงส์ที่บินไปมาตามถนน บางคนเห็นบางคนไม่เห็น ก็สุดแท้แต่บุญบารมีของคนคนนั้น ณ ปัจจุบัน รูปปั้นหงส์ทองไม่ได้ออกอาละวาด หรือสร้างความกลัวแก่ใครอีกต่อไป มันกลายเป็นจุดเช็คอินสุดฮิต สำหรับเหล่านักท่องเที่ยว และเป็นสถานที่กราบไหว้ขอพรอันโด่งดัง
ผีสาวชุดดำวัดเสมียนนารี เรื่องราวของผีสาวชุดดำวัดเสมียนนารีเกิดขึ้นมากกว่า ห้าสิบ ปีที่แล้ว โดยเรื่องราวความเป็นมาก็คือ คนขับแท็กซี่คนหนึ่งกำลังจะขับรถกลับบ้าน เขามองเห็นคนโบกมือ ทำท่าเหมือนจะเรียกแท็กซี่อยู่ไกลๆ เมื่อขับเข้าไปใกล้ๆ จึงเห็นว่าผู้โดยสารโบกรถเป็นหญิงสาวสองคน สวมชุดดำกลมกลืนไปกับความมืดรอบตัว ดูอายุราวๆยี่สิบกว่าๆ หน้าตาละไม้คล้ายกัน เป็นเหมือนพี่น้องกัน พวกเธอบอกว่าอยากให้ไปส่งที่วัดเสมียนนารี ทีแรกคนขับไม่อยากจะไป เพราะมันดึกแล้ว และวัดอยู่ค่อนข้างไกล แต่เพราะสงสารหญิงสาวทั้งสอง กลัวว่ายืนอยู่ในที่เปี่ยวแบบนี้จะเป็นอันตราย จึงรับทั้งคู่เป็นลูกค้าเที่ยวสุดท้ายของวัน ทั้งคู่จึงขึ้นไปนั่งบนเบาะหลัง ระหว่างที่ขับรถไปเรื่อยๆ หญิงสาวทั้งสองนั่งเงียบกริบ แม้ว่าคนขับจะชวนคุย เพื่อไม่ให้บรรยากาศวังเวง แต่พวกเธอก็ไม่ยอมพูด เมื่อทำเช่นนี้ไปสองสามครั้ง คนขับจึงเลิกชวนคุย และอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าอากาศหนาวเย็นผิดปกติ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อสังเกตเห็นหญิงสาวจากกระจกหลัง ก็รับรู้ถึงสิ่งที่ผิดปกติ อย่างเช่น ผิวของพวกเธอซีดมาก แล้วทั้งคู่ก็นั่งก้มหน้าก้มตา ไม่ขยับเขยื้อนราวกับเป็นหุ่น ทำให้คนขับรถตัวเกร็งไปตลอดทาง เมื่อขับถึงวัดเสมียนนารี คนขับหันไปด้านหลัง ตั้งใจจะบอกว่าถึงที่หมายแล้ว กลับได้พบเพียงความว่างเปล่า ไม่รู้ว่าพวกเธอหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ทั้งยังไม่ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูรถเลย ราวกับว่าพวกเธอทะลุประตูออกไปได้ บางเวอร์ชั่นก็บอกว่าพวกเธอค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาคนขับรถแท็กซี่เลยทีเดียว ชาวบ้านเล่าว่าตำนานเรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นจริง เพราะข่าวเมื่อสมัยก่อน ที่มีหญิงสาวสองคนรีบไปงานศพของแม่ ซึ่งจัดในวัดเสมียนนารี แต่พวกเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตพร้อมกัน ก่อนที่จะไปถึงวัด และกลายมาเป็นผีโบกรถ แสดงความเฮี้ยนแก่คนขับแท็กซี่ จึงมีคำเตือนว่าไม่ควรจอดรับส่งใครบริเวณนั้น เพราะอาจจะพบเห็นผีสาวสองพี่น้องได้ เป็นเรื่องสยองปนความเศร้าสำหรับคนในละแวกนั้นเลยทีเดียว